ไอ้พ่อไปส่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ วันนี้ฝนมันตกเนี่ยเห็นฝนไหมน่ะฝนมันตกกันน่ะ เห็นไหม ต้องเอารถคันนี้ไปเพราะว่าฝนตก
พาไปดูเรื่องราวความน่ารักของคุณพ่อกับลูกชาย งานนี้คุณพ่อถึงกับต้องขำออกมา เพราะปกติเวลาที่ลูกชายไปโรงเรียนไม่เคยร้องไห้เลย แต่วันนี้ค่ะถึงกับต้องมีน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณพ่อไปส่ง เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ร้องทำไมวันนี้ร้องทำไม ฮะร้องทำไมเป็นไร
อยากหาแม่
อยากหาแม่ ให้แม่ไปไหน ให้แม่
อยากอยากให้แม่ไปกับหนู
อยากให้แม่ไปส่ง ทำไมไม่อยากให้พ่อไปส่ง
หนูไม่อยากให้พ่อไปส่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ วันนี้ฝนมันตกเนี่ยเห็นฝนไหมน่ะฝนมันตกกันน่ะ เห็นไหม ต้องเอารถคันนี้ไปเพราะว่าฝนตก ทำไมไม่อยากไปไม่อยากให้พ่อไปส่งทำไมเป็นอะไร
พ่อกับพ่อมันไม่เหมือนกับรถคันอื่น
รถคันพ่อมันไม่เท่เหมือนคันอื่น โอ้ ตายแล้วไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่ารถพ่อไม่เท่
ซึ่งเหตุผลที่น้องร้องไห้ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะรถคุณพ่อไม่เท่ และรถแบบไหนล่ะที่ถูกใจวัยรุ่นไปดูกัน
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ